สวัสดีค่ะเพื่อนๆดียามเย็นนะคะทุกคน ดีเพื่อนๆยูทูบทุกท่านนะคะ เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆได้อะไรทานข้าวเนาะค่ะ ยายเล็กก็จะล้างจานก่อนนะคะ เราจะได้ทำอะไรทานข้าวเนาะ จนเย็นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็ นี่นะ ยายเล็กก็ว่าจะ ทอดปลานะคะแต่ว่าลืมเอาปลาออกจากฟิตค่ะยังแข็งกระด้งอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ
อะไรก็ปอกอะไรก็ปอกในเนื้อแผ่นเนื้อเป็นไหน เดี๋ยวจะย่างให้เป็นๆนะ
ทำไมไม่ตักนู้นเหรอ
เดี๋ยวจะย่างเป็นๆให้นี่เลย ทำส้มตำ
Yes
โอ้ย มันพูดไม่ได้หรอก
เอาก็ yes ไง yes
เหยียบก็ไม่ได้
yes sir
เหยียบก็ไม่เรื่อง
โอ้ย ปลาก็ยังแข็งกระด้งอยู่นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรสักพักหนึ่งก็นั่นแล้วเนาะ เพื่อน ไปแล้ว นี่ไก่นะคะไก่ก็ยังแข็งกระด้งอยู่เลยนะคะ
แข็งอะไรถึงเวลาแล้วเป็นงู กระบกกระเบกจริงๆแล้วครับ
หมูก็ <laughs> หมูก็ยังอยู่หน่อยนะคะหมูก็ยังอยู่นิดหนึ่งค่ะ
ตายแล้ว
นะคะเนี่ยคุณพ่อบ้านเขาก็
สบายจริงๆเลย
นะคะ เราก็ช่วยกันค่ะช่วยกันนะคะ ลืมเอาออกจากฟิตค่ะแต่อันนี้ก็เย็นแล้วเนาะ เอาว่าอะไรก็ว่ากันเถอะเนาะ
สบายจริง
ค่ำคืนนี้ ขอมาอาศัยหลับนอน เธอก็ทำไปสิว่างๆนะโอ้ยทำไป จะมาบ่นอะไรเนาะ ดีแล้วที่มีเมียให้ มีเมียอย่างนี้เนี่ย ดีแค่นั้นเอง แล้วก็จะทอดฮอทดอกนะคะ ก็ จะตำส้มตำเนาะ ปากปะอยากปอกปอก เกิดมาเป็นแม่ค้าแม่ขาย อุ้ยสมัยก่อน ไอตอนที่เยเล็กไอเนี่ย
สมัยไหนเกิดทันหมดสมัยก่อน
<laughs> ไม่ใช่ตอนเมื่อ10 ปีที่แล้วเยเล็กก็ไอ
เออ
<laughs> เยเล็กขายส้มตำเนาะเยเล็กก็ขายดี <laughs> มีคนสอนนะคะ
เอง
สมัยก่อนพูดว่า เกิดตันบ่เป็นว่า คุณสามี
สมอง
คุณสามีก็คอยไอ้กันแนะกันแหนนะคะ
เนี่ยเล็กน้อยเราจะจริงๆเลยตาย
<coughs>
สมัยไหนวะมันทันสมัยไหน
กด
จะเกิดสมัยไหน
ฮอทดอกนะคะ ว่า เจือเจือนสักหน่อยนะคะก็ ทำก็ไม่ช้าหรอกค่ะแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะ จะเชือดเฉือนปลาสักหน่อย จะ ทอดปลา เตะ เปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆ ปลาก็แช่ไว้หลายวันแล้วค่ะ ไม่ได้เอาออกมาทำสักทีเนาะ นี่นะคะ แค่นี้ก็พอกินแล้ว ปลาตัวหนึ่งแล้วก็ไก่2ชิ้น โอ้ย อีหยังไงนี่ ไป ทุกคนได้อะไรทานข้าวกันคะ นี่กับ นี่ก็จะหมักไว้ก่อนนะคะ จะไว้ให้มัน แข็งก่อนก็ไม่ได้แล้ว นี่นะคะใส่ให้แซ่บๆนะคะทุกคน ถ้าจะทอดก็ ใส่ เกลือนะคะ ใส่เกลือหน่อยๆเนาะ ไม่ต้อง ถ้า ทอดไก่ก็เราก็ถ้าจะชุบแป้งทอดเนาะ มัน ถ้าเราใส่ ไอ้ที่ว่ามันจะดำก็ใส่ ลงไปเลย มันนี้นะคะ แล้วก็ จะทอดฮอทดอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เช้าเย็นก็ประมาณนี้แล้วนะเพื่อนๆ ชีวิตแม่ครัวเนาะ นี่นะคะ โอ้ยลืมออกมาซื้อขนมจีนไว้ว่ะ ลืมออกมาซื้อขนมจีนจะตำมะละกอนะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็ มีเมนู ไก่ย่างปลาย่างนะคะแล้วก็ โอ้ นะคะ ไม่ได้ตั้งใจขอโทษค่ะ ไก่ย่างนะคะ ก็ปลาตัวหนึ่งก็พอเนาะ ไก่สองน่อง ก็พอแล้ว เด็กเนี่ย เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยจะกินปลากันหรอกเนาะ แล้วก็มะละกอก็ต้องสับอย่างนี้นะคะ มะละกอสับมันถึงจะแซ่บเนาะคะ ถึงจะอร่อยเนาะ นี่แหละ บ้านๆ ดูกินแบบง่ายๆ แต่ก่อนทำอะไรก็จะชอบขูดเนาะ แต่ขูดมันก็ไม่แซ่บนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เนาะ